ไปแลกกันต่อที่ภูเก็ต
แค่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดภูเก็ตครับลงพื้นที่ตรวจสอบร้านขายอาหารเจกรณีสงสัยว่าอาจมีเนื้อสัตว์เจือปนในอาหารเจหลังจากที่มีผู้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมจากการตรวจสอบสาธารณสุขยืนยันว่าร้านอาหารดังกล่าวไม่มีเนื้อสัตว์ปนในอาหารนะครับโดยจากกรณีที่มีผู้ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่ามีเนื้อสัตว์เจือปนในอาหารเจหลังจากที่ร้องเรียนเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านดังกล่าวเมื่อวันที่ 24 เลยนะครับร้องเรียน 23 24 ไปเลยภายหลังจากการตรวจสอบพบว่าในส่วนของเมนูอาหารที่มีการปรุงจำหน่ายในร้านไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ 100% แต่พบว่ามีเพียงผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปบางชนิดที่ไม่ผ่านอย.มาวางจำหน่ายภายในร้านโดยเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้ทางร้านตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่นำมาวางขายหรือว่านำไปปรุงอาหารให้ลูกค้าต้องได้รับมาตรฐานอย.ซึ่งทางร้านก็ได้ทำตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำพร้อมกับเก็บผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่นำมาวางขายตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาภายหลังจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้แจ้งไปยังผู้ร้องเรียนทันทีว่าไม่พบการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในเมนูอาหารนะครับ
ครับล่าสุดเนี่ยแต่ว่านะครับคณะทำงานตรวจสอบสลากสินค้าและก็บริการ เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในจังหวัดภูเก็ตก็ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าทางร้านไม่มีผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่โรงเรียนมาวางจำหน่ายภายในร้านแล้วนะครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ไม่พบวัตถุดิบที่ไม่มีอย.นะฮะซึ่งก็น่าจะเชื่อมั่นได้ว่า ตอนนี้วัตถุดิบที่ร้านนี้เอามาผลิตเป็นอาหารจำหน่ายให้กับประชาชนทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะไม่มีส่วนของเจือปนของเนื้อสัตว์อยู่นะครับซึ่งก็คงจะต้องเรียนแนะนำกับผู้ประกอบการทุกท่านที่จะทำอาหารเจจำหน่ายก็จะต้องเลือกวัตถุดิบทุกตัวเลยนะครับที่มันมีอย.นะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นการการันตีให้กับท่านโดยเฉพาะเลย
เมื่อเรามาตรวจแล้วเราก็จะได้ทราบข้อเท็จจริงว่า ทาง ผู้ถูกร้องได้เป็นไปตามที่ได้มีการร้องเรียนไหมซึ่งข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้พบ ปัญหาอย่างที่ได้รับการร้องเรียนมาแต่อย่างไรก็ดีก็ ทางเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจก็จะต้องให้คำแนะนำในเรื่องของ ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกัน ปัญหาร้องเรียนเกิดขึ้นซ้ำอีก
นะครับจากการสอบถามเจ้าของร้านก็พบว่าร้านเนี่ยเปิดขายอาหารเจมานานกว่า 20 ปีแล้วขายลูกค้าตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุดซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการไว้วางใจจากลูกค้ามาโดยตลอดไม่มีปัญหาการร้องเรียนแต่อย่างใดแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีการร้องเรียนจากผู้บริโภค ซึ่งมีหน่วยงานลงมาตรวจสอบยินดีให้ความร่วมมือเพราะคิดว่าร้านตนเองเนี่ยไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ 100% นะครับเนื่องจากทางครอบครัวตนเองก็รับประทานอาหารเจมาตลอดชีวิตอีกทางร้านก็ตนเองก็มีการรีวิวตามช่องทางต่างๆมีคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวคนไทยนะครับต่างชาติทานอาหารร้านกันเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม ครับ อืม
มั่นใจในเมนูนะครับนอกจากนี้เจ้าของร้านอย่างไรฟังว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าจากร้านของตนเองผ่านออนไลน์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปเมื่อทานไปแล้วอ้างว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมีความรู้สึก มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์
ครับอืม
ซึ่งเมื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะครับในฉลากไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เจือปนแต่อย่างใด
อืม เป็นความรู้สึกอะนะครับ
แต่ขณะเดียวกันนะครับเมื่อสอบถามลูกค้าที่มาใช้บริการในร้านก็มั่นใจนะครับในเมนูอาหารเจของทางร้านนะครับว่าไม่มีปนเนื้อสัตว์แน่นอนเพราะว่าแวะทานอาหารอยู่ที่ร้านแห่งนี้มาเป็นประจำกว่า3 ปีแล้วพร้อมฝากถึงคนที่ร้องเรียนว่าต้องการวัตถุประสงค์อะไรที่ร้องเรียนหากทางร้านอยากให้เมนูมีอยากจะขายเมนูเนื้อสัตว์ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดอาหารเจแกว่าแบบนั้นเลย
ครับ อืม อืม
อาหารเจ <laughs> นักเกก็กิน
ครับ เออ
ครอบครัวกินอาหารเจทางบ้านนะครับเอาฟังเสียงกันเลยให้ความเป็นธรรมกันด้วย
อืม
ในฐานะผู้บริโภคเราก็กินมานานอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาจะเปิดร้านเจเขาไม่มีความจำเป็นต้องเอาเนื้อสัตว์ใส่ลงไปเหนื่อยเข้าใจปะมันเหนื่อยไม่ไปหากินเอาเลยในข้ามถนนก็เยอะแยะไม่รู้กี่ร้านนึกออกปะคือไม่ได้เชียร์แต่คือพี่ก็เป็นลูกค้าประจำนึกออกปะแต่ปกติพี่ก็กินร้านอื่นร้านอื่นไว้หน้าอาร์มอะไรเงี้ยพี่ก็กินปกติแต่รวมๆคือถ้าร้านเขาลุกขึ้นมาทำอาหารเจแล้วก็ไม่ต้องขายอาหารเนื้อสัตว์แล้วถ้าต้องการจะหาอาหารเนื้อสัตว์ก็ไปขายเลยเยอะแยะนู่นเยอะแยะไม่ต้องลำบากขนาดนั้นต้องมาทำสองอย่างผสมกันทำไม
คือเราบริสุทธิ์ใจค่ะที่ให้ตรวจเพราะว่าร้านเราก็คือ 100% วีแกนก็คือ 100% เจ เพราะว่าฝรั่งหรือว่าต่างชาติเงี้ยค่ะเขาก็มาที่ร้านเราเยอะเหมือนกันเพราะว่าร้านเราก็คือไปเขียนในวอล์กในเว็บต่างๆใน Happy Cow อะไรเงี้ยค่ะทำให้ชาวต่างชาติก็คือตามมาทานได้และส่วนของในพื้นที่อะค่ะคนในพื้นที่อะก็ให้ความไว้วางใจของเรามาเป็น 10-20 ปีแล้วค่ะ แบบว่าเขาก็มากินร้านเจร้านนี้ตลอดแล้วเขาก็ ได้รับ feedback ดีตลอดค่ะทั้งเรื่องรสชาติอาหารหรือว่าราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของแบบ ถ้าจะมีเนื้อสัตว์ผสมจริงๆหนูคิดว่า ผู้ร้องเรียนร้องเรียนได้ค่ะแล้วเราก็ยินดีให้มาตรวจเพื่อที่ผู้ร้องเรียนเนี่ยเขาก็จะได้รับความไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจกลับไป 100% แล้วเขาก็จะได้แบบมาอุดหนุนเราต่ออะไร
อืม
นะครับ
ใครเข้าสงไส้เกิดไปเข้าใจป่ะ
เราก็ไม่ใช่ คนกินอาหารเจนะพี่บ่าวแต่ถามจริงๆว่าถ้าคนก็ขายอาหารเจเขาจะใส่ทำไรกันนะ
อ่า
<laughs> ใส่เผื่ออะไร
ใช่ให้แพงขึ้นเหรอใช่ไหม
เพลงให้ปริมาณมากคืออะไรนะ